สวัสดีครับ แบงค์จาก FPVthai นะครับ วันนี้จะขอมารีวิวเจ้าตัว Meteor หกสิบห้า Pro นะครับ จาก Betafpv ครับ อ่ามาดูกันเลยกล่องสวยงามนะครับ แล้วก็ข้างในมีอะไรบ้างนะครับ ชุบ อ่าเจ้าตัวโดรนนะครับ Meteor หกสิบห้า ขนาดประมาณ หนึ่ง ฝ่ามือนะครับ ตัวนี้มาพร้อมแบตสองก้อน ที่ชาร์จแบตด้วยนะฮะ ชาร์จแบตแล้วก็สายชาร์จนะครับ ตัวแต่ง canopy นะครับ แล้วก็ใบพัด ไขควงอันเล็กให้หนึ่งอัน มาดูความพิเศษของตัวนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ชุบชุบ ตัวนี้นะครับเป็น Meteor หกสิบห้า นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ Meteor หกสิบห้า ธรรมดา เป็นตัว Pro นะครับ ตัว Pro เนี่ย ต่างกับตัวธรรมดายังไงนะครับ ต่างกันตรงที่ตัว duct นะครับ ก็คือตัววงล้อตรงนี้นะฮะ มันจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวปกตินะ มาเทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับ เห็นไหมว่าวงล้อมันใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ทำให้เราสามารถใส่ใบพัดได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ตัวนี้นะหนักแค่ ยี่สิบสาม กรัมนะครับ หนักแค่ ยี่สิบสาม กรัม เป็นใช้ Flight Controller เป็น เอฟ สี่ นะ หนึ่ง เอส เวอร์ชันสาม นะครับสำหรับ มาจาก Betafpv ตัวนี้เป็น เอฟ อาร์ Sky นะ แต่ความพิเศษของเขาเนี่ยอยู่ที่มอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์รุ่นใหม่ของ Betafpv นะครับ นะ เป็น แปดศูนย์สอง เอส อี นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เค วี จาก Betafpv นะ ใบเป็น Gemfan อ่า สามสิบ อ่า สามสิบสองมิลลิเมตรนะ ถ้าจำไม่ผิด เบอร์ไหมเนี่ย มีเบอร์เขียนไว้ อ๋อ นี่ไง เบอร์ มองยากมากเลย เป็นตัว สามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ สาม blade ของ Gemfan นะ ปกติแล้วเนี่ยเจ้าตัว ของ ตัวเก่าเนี่ยจะเป็น สามสิบมิลลิเมตรนะครับ ตัวนี้เป็น สามสิบห้ามิลลิเมตรนะ Canopy เป็น Canopy ใหม่นะครับ จาก Betafpv เป็น Injection Molding แล้วก็ วี ที เอ็กซ์ เนี่ยเป็นตัว เอ็ม ศูนย์สาม นะครับ ก็เป็นตัว ซี ศูนย์สาม นะครับ ของ Betafpv ซึ่งเขาออกแบบมาเขาบอกว่าบินในบ้านจะดีมาก เพราะว่าบินในที่แสงต่ำได้ดีมากนะครับ เจ้าตัว เอ็ม ศูนย์สาม เนี่ยเป็น วี ที เอ็กซ์ ขนาด ยี่สิบห้า ถึง สามร้อยสิบ มิลลิวัตต์ สามารถเปลี่ยนตัว เสาได้นะครับ เป็น ไอ พี อี เอ็กซ์ อยู่ตรงกลางนะครับ นะ ใช้ขั้วเป็นขั้วเดิมนะครับ เป็น บี ที สองจุดศูนย์ Signature ของตัว Beta FPV นะครับ ก็ต้องใช้แบต บี ที สองจุดศูนย์ ด้วยยังออกแบบเหมือนเดิมก็คือเป็นแจ็คเสียบนะครับของมอเตอร์ทำให้เวลามอเตอร์เสียนะสามารถเปลี่ยนมอเตอร์ได้ง่ายดายมากนะครับแค่ถอดปลั๊กไขน็อตสามตัวเสร็จเลย นะ มีแจ็คเสียบ Beta Flight นะครับ อยู่ตรงนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่น เอฟ อาร์ Sky นะครับ จะไม่มีจะไม่สามารถต่อ receive ภายนอกได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่มีจุดมาให้นะ แต่ว่า ก็มี เอส พี ไอ receiver บนตัวลำเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าตาสวยงามนะครับ เหมือนเดิม ทนทานเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือความแรงนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวนี้ เขาบอกว่าบินได้สี่นาที แต่ว่าผม test จริงเนี่ยได้ประมาณสักสามนาทีก็ ก็เริ่มแบตเริ่มน้อยแล้ว เพราะว่าเจ้าตัว บี ที สองจุดศูนย์ เนี่ย บิน แล้ว ประจุเนี่ยมันถ่ายออกไปเร็วมาก ทำให้แบต discharge เร็วมากครับ ก็เลย จะทำให้แบตหมดเร็วนะครับ แต่ว่า ในสามนาทีที่เป็นสามนาทีที่สะใจมากครับ เพราะว่าตัวเล็กนี่บินเหมือนตัวใหญ่นะครับ บินตีลังกาสุดๆไปเลยนะครับ ไม่ ไม่มียั้งเลยนะครับ บินข้างนอกได้สบายมากนะครับตัวนี้ นะ ด้วย วี ที เอ็กซ์ สามร้อยห้าสิบ เนี่ยก็จะบินได้ค่อนข้างไกลนะฮะ บินได้ ห้าหกร้อย เมตรสบายมาก ถ้าเป็นเวอร์ชัน อี แอล เอส เนี่ยก็บินได้เป็นกิโลครับ เอาจริงถ้าแบตไม่หมดนะ บินได้เป็นกิโลครับ โอเค เดี๋ยวไปดูคลิปบินกันเลยนะครับ
Got away from it all, everything here reminds me of you. I got two hundred don'ts on a list that I will try to do. I can't see myself with anyone else. So I got to the first on a list with a pain in my heart. No matter what I'll do, I try not to fall apart. I can't see you with anyone else. Do you feel alive when you save yourself? It's a long way But I feel alive. None of this will break my bones, but the memories may hunt me down. But I will let go. It is on my mind. And in this heart there is room for you, even if you let me down.